สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด ประยุทธ์เข้าตาจน After Effect บีบประยุทธ์ สัญญาณ ล้มกระดาน ชิงยุบสภา หนีปัญหาหรือไม่ After Effect หลังพรรคพลังประชารัฐ มีมติขับร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า สส.พะเยา อดีตเลขาธิการพรรครวมถึงสส.รวม 21 คน ออกจากการเป็นสมาชิกพรรค สัญญาณการเมืองถูกจับตาไปที่เสถียรภาพรัฐบาล ที่เวลานี้อยู่ในระดับปริ่มน้ำ ซ้ำยังลามไปถึงเก้าอี้สร.1 แห่งตึกไทยคู่ฟ้า ทำเนียบรัฐบาลของบิ๊กตู่ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ชะตากรรมของเรือเหล็กประยุทธ์ในวันนี้ไม่ต่างอะไรกับเรือแตกที่รอวันอับปางลงในไม่ช้า ขณะที่ศึกใหญ่ที่รออยู่เบื้องหน้าถูกมองว่าไม่ต่างอะไรกับด่านวัดใจ และเป็นเสมือนตัวเร่งเร้าให้พลเอกประยุทธ์ต้องเร่งปิดจ็อบ ทั้งการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 ของฝ่ายค้าน ซึ่งฝ่ายค้านเตรียมเปิดฉากในอีกราวๆ 2 สัปดาห์ข้างหน้า ประเด็นที่ฝ่ายค้านเตรียมลากรัฐบาลขึ้นชำแหละแผลใหญ่กลางสภา หนีไม่พ้น4ปมร้อน ทั้ง 1 วิกฤตเศรษฐกิจของแพงค่าแรงถูก 2. วิกฤตโรคระบาดทั้งโควิดและ ASF 3. ปัญหาการเมืองปฏิรูปการเมืองล้มเหลว การบริหารราชการแผ่นดิน การกระจายอำนาจและความไม่เป็นธรรม และ 4. ประเด็นอื่นๆ ทั้งปัญหาเหมืองทองอัครา ที่อนุญาโตตุลาการกำลังจะชี้ขาดในคดีข้อพิพาทในเร็วๆนี้ รวมถึงปัญหาอื่นๆ เช่น ปัญหาชาวประมงเป็นต้น อย่างที่รู้กันว่าเกมของฝ่ายค้านในรอบนี้ไม่ใช่เพียงแค่จบศึกอภิปรายทั่วไปแล้วแยกย้ายกันเท่านั้น หากแต่ยังต่อเนื่องไปถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ซึ่งจะมีขึ้นในสมัยประชุมหน้าในช่วงเดือนพฤษภาคม ยิ่งในสภาวะที่รัฐบาลประยุทธ์กำลังเผชิญวิกฤตเสียงปริ่มน้ำจากปัญหาการขับ 21 สส.ด้วยแล้ว ทำให้ยามนี้รัฐบาลมีเสียงเกินกึ่งหนึ่งมาแค่ 4 เสียง เช่นนี้โอกาสในการเพลี่ยงพล้ำจากการลงมติไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์รวมถึงการผ่านกฎหมายสำคัญเช่นร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2566 ซึ่งจะมีขึ้นในช่วงกลางปีนี้สุ่มเสี่ยงที่จะเกิดการล้มกระดานอย่างสูงยังไม่นับรวมประเด็นสั่นคลอนพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันอีกทั้งศึกเลือกตั้งซ่อมที่เพิ่งผ่านมาหรือประเด็นการแก้ปัญหาสินค้าราคาแพงซึ่งกำลังเป็นแผลใหญ่รัฐบาลเวลานี้ล่าสุดได้มีการเปิดศึกทวงสต็อกหมูปริศนา 14 ล้านกิโลกรัมระหว่างประภัตร โพสุทน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและรัฐมนตรีในพรรคร่วมรัฐบาลกลางครม.ฉะนั้นแม้ยามนี้ฝั่งรัฐบาลจะย้ำนักย้ำหนาว่ารัฐบาลไม่สั่นคลอนโดยเฉพาะตัวพลเอกประยุทธ์ที่ล่าสุดย้ำกลางครม.การทำงานของรัฐบาลไม่มีคำว่าพรรคร่วมมีแต่พรรคร่วมรัฐบาลเพียงหนึ่งเดียวแต่กลเกมการเมืองที่มีอยู่เวลานี้จึงไม่ต่างอะไรกับ After Effect ที่เป็นสัญญาณบีบรัดให้พลเอกประยุทธ์ไม่มีทางเลือกโดยเฉพาะสสกวนผู้กองธรรมนัสที่เวลานี้กลายเป็นหอกข้างแคร่พร้อมจะทิ่มแทงได้ทุกเมื่อต่างๆเหล่านี้จึงเป็นแรงบีบให้พลเอกประยุทธ์ต้องหาวิธีลงจากหลังเสือแบบเจ็บน้อยที่สุดไม่เว้นแม้แต่การยุบสภานั่นเอง ด้านของนายสมคิดเชื้อคงสสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทย ได้กล่าวถึงมติที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐให้ขับร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าและสสรวม 21 คนออกจากการเป็นสมาชิกพรรคว่าการประชุมสภาสมัยสามัญที่เหลืออีก 5 สัปดาห์รัฐบาลคงไม่กล้าเสนอกฎหมายสำคัญเข้าสภาอย่างเช่นกฎหมายการเงินเพราะหากมีปัญหานายกรัฐมนตรีจะต้องรับผิดชอบประกอบกับเสียงฝ่ายรัฐบาลคงไม่พออาจล้มในสภาได้รัฐบาลคงประคองสถานการณ์ไปจนปิดประชุมสภาในสมัยนี้ก่อน แต่เมื่อเปิดประชุมสภาในสมัยหน้าตั้งแต่ 1 พฤษภาคมเป็นต้นไป ยังไม่รู้ว่าพลเอกประยุทธ์จะเอาอย่างไรเพราะสมัยประชุมหน้าฝ่ายค้านจะยื่นญัตติเปิดอภิปรายเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจนายกและรัฐมนตรีดังนั้นระหว่างสมัยประชุมพฤษภาคมถึงกรกฎาคมพลเอกประยุทธ์อาจชิงยุบสภาก่อนก็ได้เพราะอยู่ในภาวะเสือติดจั่นถูกบีบจากฝ่ายรัฐบาลด้วยกันเอง นายสมคิดกล่าวต่อว่าพลเอกประยุทธ์จะอยู่ต่อคงไปต่อได้ยากแล้ว กลุ่มร้อยเอกธรรมนัสออกไป 21 เสียง ถ้าพาพรรคเล็กๆออกไปด้วยอีก 9 เสียงรวมแล้ว 30 เสียงขณะที่เสียงฝ่ายรัฐบาลมากกว่าฝ่ายค้าน 30 กว่าเสียงเท่านั้น และต้องดูด้วยว่าในการประชุมสภาหรือการโหวตรัฐมนตรีจะมาประชุมหรือร่วมโหวตด้วยหรือไม่ ทั้งนี้หากยุบสภา ฝ่ายค้านก็ไม่มีปัญหาพรรคเพื่อไทย เตรียมพร้อมสำหรับการเลือกตั้ง จัดวางผู้สมัครเสร็จ 70-80% แล้ว จะยุบสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้า ก็ไม่เป็นปัญหา ขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายก หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกับพลเอกประยุทธ์เมื่อเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้น จะให้บอกว่าไม่มีปัญหาก็คงไม่ใช่ เสียงของฝ่ายร้อยเอกธรรมนัส 21 เสียงคงยังอยู่กับฝ่ายรัฐบาล ส่วนจะโหวตหรือจะต่อรองกันอย่างไร เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เชื่อว่าหลังจากนี้คงจะต่อรองกันเอง ทั้งเรื่องของผลประโยชน์และตำแหน่งมากขึ้น ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อสภาและประชาธิปไตย การเมืองนับจากนี้อะไรก็พร้อมเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ทั้งหมดมาจากรัฐธรรมนูญ 2560 ที่เขียนให้พรรคการเมืองอ่อนแอ ทำให้รัฐบาลเป็นเป็ดง่อย ไม่สมกับที่บอกจะปฏิรูปการเมือง แต่กลับทำให้การเมืองถอยหลังไป 40 ปี นายสมคิดกล่าว งานนี้โดนตลบหลังงานเข้าประยุทธ์ นักร้องคนดัง ลาออกพลังประชารัฐปุ๊บ ประยุทธ์เตรียมโดนสอย ปมนั่งนายก 8 ปีแน่ เผยยิ่งอยู่ ยิ่งตรวจสอบประยุทธ์ได้ไม่อิสระ โดยเมื่อวันที่ 24 มกราคมที่ผ่านมานายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ สมาชิกพรรคพลังประชารัฐ ได้ทำหนังสือถึงนายทะเบียนพรรคพลังประชารัฐ ระบุเรื่อง ขอลาออกจากสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ ลงวันที่ 24 มกราคม ปี 2565 ในหนังสือได้ระบุว่า เรียน นายทะเบียนสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ ข้าพเจ้า นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ ซึ่งฐานข้อมูลของกกต.ได้ระบุว่า เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ ตั้งแต่วันที่ 3 พฤษภาคม ปี 2564 ดังความควรแจ้งแล้วนั้น ข้าพเจ้าขอยื่นหนังสือนี้เพื่อเป็นใบลาออกจากสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ ตามความในข้อบังคับพรรคพลังประชารัฐ ข้อ 54 วรรค 1 วงเล็บ 2 และวรรค 2 ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ในหนังสือนี้เป็นต้นไป จึงเรียนมาเพื่อขอให้ดำเนินการตามขั้นตอนทางทะเบียนสมาชิกต่อไป ขอให้แจ้งนายทะเบียนพรรคการเมืองต่อไปโดยเร็วด้วย นายเรืองไกรได้เปิดเผยหลังการยื่นใบลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐตอนหนึ่งว่าเนื่องจากได้รับการร้องขอให้ชะลอเรื่องการจะตรวจสอบเรื่องวาระการดำรงตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาจะครบ 8 ปีตามที่ได้ให้ข่าวไปเมื่อต้นปีกรณีนี้ทำให้รู้สึกไม่อิสระตนต้องการความเป็นอิสระจากการตรวจสอบสถานะของรัฐบาลและสภาผู้แทนราษฎร ขณะที่นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงกรณีการดำรงตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม 8 ปีว่า นายกรัฐมนตรียังอีกนาน และยังเหลือเวลาอีก 7 เดือน และไม่ต้องเป็นห่วง เพราะหากถามศาลรัฐธรรมนูญไปตอนนี้เขาก็คงไม่ตอบ ส่วนจะถามได้เมื่อใดนั้นตนมองว่าจะมีเวลาที่เหมาะสมและถูกเวลา ซึ่งใกล้แล้วและจำเป็นที่ต้องมีการพิจารณาในประเด็นนี้แต่ไม่ใช่ว่าพอมีเรื่องแล้วถามไปก็เกรงว่าจะไม่ทัน นายวิษณุกล่าวว่าส่วนกรณีที่นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ อดีตสมาชิกพรรคพลังประชารัฐจะไปยื่นร้องในประเด็นดังกล่าวตนไม่ทราบ เขาจะมีวิธีตรวจสอบอะไร ก็เรื่องของเขาหากจะใช้วิธียื่นถามศาลรัฐธรรมนูญขณะนี้ยังถือว่าไม่มีเรื่องและยังเหลือเวลาอีก 7 เดือน เมื่อถามว่าหากนายเรืองไกรจะไปยื่นต้องไปยื่นที่ศาลรัฐธรรมนูญใช่หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าตนไม่ทราบ นายเรืองไกรอาจจะไปยื่นวิธีอื่นก็ได้ พร้อมยอมรับว่าวิธีอื่นนั้นมี แต่อาจไม่ได้รับความเชื่อถือเท่ากับศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาด และตนก็เห็นตามข่าวเมื่อวานนี้เอง ว่านายเรืองไกรลาออกจากพรรคพลังประชารัฐ เนื่องจากถูกขัดขวางไม่ให้ตรวจสอบนายกรัฐมนตรีตนก็ไม่รู้เรื่อง อย่างไรก็ตาม เรื่องการดำรงตำแหน่งของนายกถึงอย่างไร ก็ต้องรองในช่วงเดือนสิงหาคม เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมหรือควรก่อนหน้า ครบวาระ 1-2 เดือน ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด กรุงเทพธุรกิจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี